สวัสดีแฟนๆ YouTube ยุทธยาฟาร์มหอยเชอรี่สีทองทุกผู้ทุกคน เมื่อนี้ก็สิมีเรื่องมีเล่ามา พาพี่พาน้อง มาติดตามเกี่ยวกับสามมือครับสามมือ ล้างกระชังหอย ล้างหอยทำให้หอยไข่ดก ไข่ดีไข่บลดไข่ยางต่อเนื่อง สิเป็นจังไดนั่นก็ขอพี่เชิญพี่เชิญน้องมารับชมน้ำกันครับผม อันนี้ก็เป็นดางอ้อมไก่ผ้าเขียวนะครับเอาไว้สำหรับ ใส่หลังคามันซึ่งอันนี้นี่มันก็เป็นใบบักมี่ครับใบบักมี่มันเหี่ยลงมานี่ ถ้ามันหล่นลงไปในกระชังก็จะทำให้น้ำเฮาเน่าเสียขั้นพี่ขั้นน้องมีดางอ้อมไก่สิก็มา ครอบ ไว้สั้นบนทั้งหลังคาเฮ็ดเป็นหลังคาของกระชัง พ่อแม่พันธุ์หอยนะครับ อันนี้เขาก็จะเลือกก่อนเพราะว่าต่อไปก็จะได้ล้างกระชัง อ่าหอยโดยการปล่อยน้ำออกจากกระชัง ซึ่งทางฟาร์มเขาได้จัดทำทั้งนี้ไว้นะครับทั้งนี้ไว้ เป็นทางลาดเอียงเพื่อที่ปล่อยน้ำออกจากกระชัง ล้างกระชังเพราะว่ามันได้สามมือแล้ว ได้สามมือแล้วเขาก็จะทำการล้างกระชังทุกทุกครั้งไปนะครับ เพื่อเก็บไข่หอย ซึ่งไข่หอยในสามมือนี่ก็จะเก็บได้ประมาณห้าสิบถึงหกสิบพวงนะครับ ซึ่งจะได้ปริมาณลูกหอยจำนวนมากเลยทีเดียว พวงหนึ่งขั้นตีพวงละ ร้อยโตก็จะได้ลูกหอยหกสิบพวงก็จะได้ลูกหอยมือเอ่อข้างละประมาณ อ่าหกพันโตเป็นอย่างหน่อยนะครับอันนี้คือลักษณะเขาจะปล่อยน้ำออกนะครับ โดยถอดไม้ชนิดออกน้ำก็จะไหลออกมาทางนี้ครับ อ่าโดยเขาทำทางลาดเอียงเอาไว้ น้ำก็จะไหลออกกระชังอย่างง่ายได้ อ่าเขาล่อให้น้ำแห้งแล้วเขาก็สิค่อยสิไปเก็บ ไข่หอยออก อ่าเก็บเก็บไข่หอยก่อนแล้วค่อยๆมาล้างกระชังให้มันสะอาด อ่าแล้วค่อยมาล้างพ่อแม่พันธุ์หอย โดยการฉีดน้ำล้างให้มันสะอาดบ่ให้มันมีขี้ไข่น้ำ บ่ให้มันมี อาตะกอนตะไคร่น้ำติด อ่าซึ่งพ่อแม่พันธุ์หอยคันเขาฉีดน้ำล้างแล้วเขาก็จะสดชื่นแจ่มใส อ่าคือหลังจากที่เขาผสมพันธุ์แล้วเขาวางไข่แล้วเนี่ย อ่ามันก็เนื้อตัวเขาก็จะเปื้อนเปื้อนก็คือจังเฮานี่แหละไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดว่ามา เหงื่อไข่เต็มเนื้อเต็มตัวนะ ขั้นอาบน้ำอาบท่าแล้วเขาก็จะสดชื่นแจ่มใสจับคู่ผสมพันธุ์กันในตอนเย็นมื้อนี้แหละ ให้มันสะอาด อ่ะวิธีการเก็บไข่พี่น้องเบิ่งไข่ครับนี่ไข่ซุ่มนี่ที่มีแต่ไข่พวกใหญ่ๆครับ อ่าไข่หอยพวกนี้ เพราะว่าพอแม่พันธุ์มันใหญ่มันก็จะไข่ใหญ่ครับ ค่อยเก็บแล้วเอาไว้ใส่นี่สักก้อนนะครับ ถ้าเอาไว้หลายมือก็จะเก็บง่ายครับนี่ เก็บทำความสะอาดเอ่อเก็บไข่หอยมันจะง่ายขึ้น ต้องใช้มือแตะเบาๆสิมันก็จะหลุดออกครับ ซึ่งแต่ละพวงนี่ก็ <coughs> อันนี้ตีย่างต่ำๆนะครับตีย่างต่ำๆก็ พวกหนึ่งก็จะได้ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยโตนะครับ มือหนึ่งก็จะได้สามมือนี่จะได้อยู่ประมาณ ห้าถึงหกสิบพวง นะครับแล้วเราค่อยสิ ล้างกระชังนะครับสาเหตุเป็นหยังคือล้างกระชังก็เพราะว่า อ่า หลังจากที่เขากินอาหารผสมพันธุ์วางไข่แล้ว ภายในกระชังมันก็จะมีเศษอาหาร ทำให้เศษอาหารเน่าเหม็นในกระชัง เราก็คอยเก็บคอยเมี่ยนออกนะครับ อ่า อันนี้คือการเก็บไข่นะครับ ซึ่งสามมือสิเก็บเท่านึงนะครับสังเกตดูพวงไข่ครับมีแต่พวงง่ายๆอัลบัดนี้เขาก็ได้ปล่อยน้ำออกจากกระชัง อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตเบิ่งครับในกระชัง อาจจะมีแม่พันธุ์หอยนะครับที่มัน เป็นแม่พันธุ์หอยขนาดใหญ่นะครับอายุประมาณสิบถึงสิบสองเดือน บางโตก็ประมาณเจ็ดเดือนถึงสิบเดือน ในตัวมันนี่ที่มีขี้ไข่น้ำครับที่มีขี้ไข่น้ำอยู่ เกาะตามเนื้อตามตัวท่านท่านเอาไว้หลายมือ อ่าขี้ไข่น้ำพวกนี้มันก็จะเกาะตามเนื้อตามตัวมัน สำหรับมื้อนี้เฮาหลังจากเฮาเก็บไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะล้างทำความสะอาด พ่อแม่พันธุ์ ซุ่มเลี้ยงอยู่นี่ครับให้มันสะอาด อ่าวิธีการเก็บไข่พี่น้องเบิ่งไข่ครับนี่ไข่ซุ่มนี่ที่มีแต่ไข่พวกใหญ่ๆครับ อ่าไข่หอยพวกนี้ เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์มันใหญ่มันก็จะไข่ใหญ่ครับ ค่อยเก็บแล้วเอาไว้ใส่นี่สักก้อนนะครับ ถ้าเอาไว้หลายมือก็จะเก็บง่ายครับนี่ เก็บทำความสะอาดเอ่อเก็บไข่หอยมันจะง่ายขึ้น มันใช้มือแตะเบาๆมันก็จะหลุดออกครับ ซึ่งแต่ละพวงนี่ก็ <coughs> อันนี้ตีย่างต่ำๆนะครับตีย่างต่ำๆก็ พวกหนึ่งก็จะได้ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยโตนะครับ มือหนึ่งก็จะได้สามมือนี่จะได้อยู่ประมาณ ห้าถึงหกสิบพวง นะครับแล้วเราค่อยสิ ล้างกระชังนะครับสาเหตุเป็นหยังคือล้างกระชังก็เพราะว่า อ่า หลังจากที่เขากินอาหารผสมพันธุ์วางไข่แล้ว ภายในกระชังมันก็จะมีเศษอาหาร ทำให้เศษอาหารเน่าเหม็นในกระชัง เราก็คอยเก็บคอยเมี่ยนออกนะครับ อ่า อันนี้คือการเก็บไข่นะครับ ซึ่งสามมือสิเก็บเท่านึงนะครับสังเกตดูพวงไข่ครับมีแต่พวงใหญ่ๆครับ พวงขนาดใหญ่นะครับ อ่าหลังจากเขาเก็บไข่แล้วแล้วนะครับ จากเก็บไข่เรียบร้อยแล้วเขาก็เป็นเศษผักกาดขาวจนเสร็จ อันนี้เป็นบักสีดา อันนี้ก็กินได้ครับ อันนี้เป็นแอปเปิลหลังจากเขากินแล้วมันกินบ่หมดนี่ ในการให้อาหารหอยเขาอย่าให้ อย่างเดียวนะครับภายในสามมื้อนี่ให้หลายๆอย่างก็ได้ อ่าคือคนละหอยก็ได้ครับ บ่มื้อนี้กินต้มไข่มื้อหน้าก็กินไข่ต้มอยู่เพราะปานนั้น มื้อนี้ไข่ทอดมื้อหน้าก็ทอดไข่จังซี่บ่แม่นครับ เฮาก็ให้มื้อนี้สมมุติมื้อนี้ให้แหนแดงนี่ ให้ผักกาดขาว อ่ามื้อหน้าเขาก็ให้เช่นใบกล้วย อ่าให้หมกมีสุก อ่าหรือว่า ให้พวกผักกาดเอ่อให้ อาหารอื่นๆนะครับที่เขาหาได้ อ่าสลับซับเปลี่ยนกันไปว่ามันให้เมนูเดียว นะครับซึ่งเมนูอาหารผมก็ได้ อธิบายไปในคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับ เอาละสำหรับมื้อนี้เขาจะล้างกระชังหอยให้สะอาดนะพี่ แล้วพี่และน้องคอยเบิ่งนำกันนะครับผม เอาบัดนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการล้างเขาก็ต่อน้ำประปามาครับฉีดพ่นไปยังตัวหอยเลยครับ อ่าฉีดพ่นตามเนื้อตามตัวของตัวหอย คราบไข่หอยที่เขาเก็บออกไปเมื่อกี้นี่ ให้มันสะอาดครับฉีดเน้นลงไปเลยครับหอยมันก็จะสดชื่น อ่าฉีดล้างไปยังบริเวณ ขอบกระชังที่เขาเก็บไข่ออกเมื่อกี้นี่ แม้กระทั่งตัวหอยน้ำ ที่เป็นน้ำเสียมันก็จะไหลออกมาทยอยออกมาข้างนอกเลยออกมาข้างข้างกระชังเขาเลย ข้างหลังกระชังข้างด้านที่มันต่ำนะครับ อ่าเฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยจนกว่า ในกระชังมันสิสะอาด ลูกหอยก็สิดีใจครับมันได้อาบน้ำไหม อ่าอาบน้ำทำความสะอาดตัวของมันที่พ่นไป ให้เนื้อตัวเขาสะอาดบ่มีสิ่งสกปรก ถึงตอนแรกตอนค่ำมาเขาก็จะจับคู่ผสมพันธุ์ให้ไข่เฮา ใน ครั้งต่อไปได้เป็นอย่างดีครับทำให้ไข่ ดีไข่ดก ไข่บลด ไข่ใหญ่ไข่งามนะครับผม
หนึ่งสองสาม
หลังจากที่เฮาได้เก็บไข่แล้วนะครับนี่คือไข่ที่ทางฟาร์มเขาเก็บอันนี้สามมือครับเก็บตัวหนึ่ง อ่ามีไข่พวกไงนะครับได้ประมาณห้าสิบหกสิบฟองพูนละ อ่าผมคิดอย่างต่ำที่สุดก็คือ เอาฟองละร้อยก็พอแล้วล่ะนะ หนึ่งร้อยคูณด้วยหกสิบก็ได้ประมาณหกพันตัวลูกหอยเก็บแต่ละเทือขั้นเขานำไปเพาะฟักแต่ว่าขั้นเป็นความจริงแล้วมันสิหลายกว่านั้นอีกเท่าตัวอาจจะประมาณหมื่นตัวเป็นอย่างหน่อยนะครับ ที่นี่เขามาเบิ่งในกระชังพ่อแม่พันธุ์มันครับ ที่เขาล้าง เขาล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ในกระชังพ่อแม่พันธุ์หอยนะครับ ล้างบ่อทำความสะอาดบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่นี่วิธีการอ่าเห็นฟาร์มอื่นเขาจะปล่อยน้ำเขาเลย แต่ทางฟาร์มเขาบริเวณแบบนั้นครับที่ใส่ตัวนี้นะครับ สปริงเกอร์สปริงเกอร์ไปเรื่อยๆนะครับ ในมือนี้สปริงเกอร์ให้ระดับระดับน้ำ อ่าในกระชังบกนี่สูงขึ้นประมาณสิบเซน มือที่สองก็จะให้สูงเพิ่มขึ้นอีกสิบเซนเป็นยี่สิบ มือที่สามก็จะเป็นสามสิบเซนเพิ่มขึ้น เมื่อน้ำเต็มกระชังแล้วเขาค่อยลดออกนะครับ อันนี้คือวิธีการเดี๋ยวจะสาธิตให้เบื้องครับ วิธีการเปิด สปริงเกอร์จะให้สปริงเกอร์ไปเลยนะครับ อ่าในเมื่อเฮาสปริงเกอร์แล้ว พ่อแม่พันธุ์หอยมันเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ฝนตกแล้วนะครับ มันเริ่ม รู้สึกแล้วว่าตอนมื้อแรงนี่ที่ทำการจับคู่ผสมพันธุ์ อ่าซึ่งที่ทำให้ อ่าไข่หอยของเฮานี่ไข่สม่ำเสมอ ครับไข่ดกไข่ดี ไข่คู่มือนะครับ สำหรับคลิปนี้กัน ขั้นพ่อแม่พี่น้องเฮา อ่าถูกอกถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมเด้อกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้นำแน่ครับผมขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม